สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตนะคะ สต็อกรถอัลติสนะคะของเพชรยนต์นั่นเองนะคะ มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ รถอัลติสของเรานะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะปลดระวางมานะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนเช็คได้นะคะ เป็นรถเกรด A นะคะ การันตีโครงสร้างเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคันนะคะ การันตีศูนย์ การันตีโครงสร้างนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องแน่นอนเล่มชำรุดสูญหายไม่มีที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้พามาให้ชมแล้วนะคะ กับตัว โตโยต้า อัลติสนะคะ จะมีรุ่นไหนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ วันนี้ขออภัยจริงๆนะคะ บรรยากาศฝนตกอาจจะมีเสียงฝนแทรกมาเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพาเดินชมกันนะคะ ใครชอบคันไหนนะคะ แคปรูปไว้นะคะ หรือว่าส่งเลขทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนเนี่ยมาให้ลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ว่ายังว่างไหมนะคะ ด้านหน้าจะเป็นโซนพร้อมขายเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมทีละคันเลยดีกว่านะคะ เผื่อใครชอบคันไหนอยากดู detail คันไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปเดี่ยวให้ดูแล้วกันนะ วันนี้ลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขาหนึ่งนะคะ ของเพชรยนต์นั่นเองนะคะ อยู่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเจอบริษัทของเราเลยนะคะ มาติดต่อหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวพาเดินชมรถนะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ โทรหาลูกหมูได้เลย หรือว่าเบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะ สวยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะ ภายในเป็นเบาะสีเบจค่ะ ภายในเป็นเบาะสีเบจพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด โลนะคะ จอแท้จอเดิม เบาะนะคะ เป็นสีเบจแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ดูจากหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถของเราเป็นรถเกรด A นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ของเราการันตีได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เรทผ่อนนะคะ ใครสนใจเรทผ่อนคันไหนนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวลูกหมูจะแจ้งรายละเอียดให้นะคะอ่ะคันนี้ก็ราคาดีเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ เป็นสีบอลเหมือนกัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์อาจจะสูงนิดนึงนะคะ ไมล์อยู่ที่ สองแสน นะคะ ไม่เป็นไรเลย สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ ภายในเหมือนกันเลยค่ะ พี่ๆค่ะ อ่ะให้ดูนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกับสีไม่มีกอไมล์แน่นอนนะคะ สวยๆงามๆเลยคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ ด้านใน นะคะ ด้านในก็มีเช่นเดียวกันนะ นี่ นี่คือสต็อกอัลติสของเราอ่ามีอยู่หนึ่งคันที่จะอยากแนะนำให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆเลย และเป็นสีที่หายากมากๆนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด ค่ะ คันนี้สีสวยมากๆ ทะเบียนนี้จำไว้เลย มีคันเดียวในเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้สีเทาดำ ใครชอบคันนี้รีบจับรีบจองด่วนๆเลยนะคะ เพราะเพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งเอามาจอดเลย คันนี้ ภายในเป็นสีเบจเหมือนกันนะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โล นะ ใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูแจ้งรายละเอียดให้ทราบแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะคะ นี่คือเอ่อคลังอัลติสที่ คือเพชรยนต์นะคะ บอกได้เลยว่าอัลติสเยอะที่สุดในละแวกมีนบุรีเลยก็ว่าได้ นะคะ รวมรถอัลติสเลยก็ว่าได้ เพราะมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้คุณภาพแบบนี้นะคะ เป็นรถเกรด เอ การันตีโครงสร้างนะ อ่ะ เรามาดูสีดำกันนะคะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะ คันนี้เป็นปี สิบแปด เช่นเดียวกัน แต่เป็นตัว E นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด นะคะ ภายในล่ะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ภายในสำหรับใครที่ไม่ชอบเบาะสีเบจนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำแบบนี้สวยนะคะ ใช้งานก็ง่ายดูแลก็ง่ายนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล นะคะ คอนโซลต่างๆ สะอาดตาสะอาดใจแล้ว นะคะ เงาฉ่ำเลยเบาะนะ สวยงามมากๆนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี นะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ใครสนใจคันนี้แคปรูปไว้แล้วทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวลูกหมูพาเดินชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวสีขาวกันบ้างดีกว่า นะคะ อ่าสีขาวคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ อ่ะไปดูกันนะคะ คันนี้ สี่แสนเก้าพัน นะคะ คันนี้ปี สิบแปด นะ สี่แสนเก้าพัน นะคะ ด้านในเหมือนกันเลยนะคะ ตัวเอ่อ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด เนี่ยบอกก่อนเลยว่าภายในเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่อยากให้ดูความสะอาดนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ ความพร้อมปล่อยแล้วนะ คอนโซลต่างๆ พร้อมใช้งานปรับสภาพให้แล้ว พร้อมใช้งานสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ ใบต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะ บอกแล้วนะคะว่ารถทุกคันของเพชรยนต์นะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ประวัติศูนย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเอง นะคะ ทุกคัน นะคะ มีของแถมให้ทุกคันใครอยากได้คันไหนอะไรยังไงทักหาลูกหมูได้เลยนะบอกเลยนะคะ ซื้อรถกับลูกหมูดูแลอย่างดีนะทั้งก่อนขายและหลังบริการหลังการขายมีให้แน่นๆครบๆจบๆนะคะ ซื้อรถกับลูกหมูมีประกันฉุกเฉินแถมฟรีให้เลยหนึ่งปี ปกติประกันฉุกเฉินพี่ๆปีหนึ่ง สามพัน สี่พัน มาซื้อกับลูกหมูลูกหมูแถมฟรีให้เลยหนึ่งปี ของแถมอยากได้อะไรบอก นะคะ ก่อนปล่อยรถนะคะ พวกยางแบตนะคะ น้ำมันเครื่องต่างๆ ลูกหมูจัดการให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆเอารถไปใช้งานให้สบายใจเลยนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีนะคะ บอกเลย ซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ การันตีโครงสร้างรถเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจุ่มน้ำกับไมค์กอไมค์แน่นอนนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ทุกคันรับประกันหมดเลยนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ สามสิบ วันนะ รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ มีให้เลย สามสิบ วันแถมประกันฉุกเฉินอีกหนึ่งปีเต็มๆ ใครสนใจรีบทักหาลูกหมูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่สบายขออภัยด้วยเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ